คลิปเดียวจบครับ การออกแบบแก้ไขปัญหาอากาศร้อนในปัจจุบันที่ได้ผลครับ หาชมยากครับ ถ้าดูให้จบแล้วจะเข้าใจเลยว่าการออกแบบระบบระบายอากาศนั้นควรทำอะไรก่อนหลังอะไรควรทำไม่ควรทำ ผลดีผลเสียเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นด้วยเลยครับ เวลาอากาศร้อนครับ สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกเลยคือ การดูดความร้อนออกไปทิ้งนอกอาคารครับ ตัวอย่างเห็นไหมครับ นี่พัดลม 50 นิ้วนำไปติดตั้ง ความร้อนจะอยู่บนที่สูงครับ เราอากาศจะมีแรงดันเบาลอยขึ้นหลังคา เราก็ติดพัดลมดูดอากาศดูดความร้อนออกไป เราต้องทำสิ่งนี้เป็นอันดับแรกเลยครับ คือการดูดความร้อนทิ้งไป มิฉะนั้นการทำอย่างอื่นตามมาจะไม่ได้ผลครับ แต่ถ้าหากว่าพื้นที่ของเราใหญ่มากเช่นตลาดนะครับ เราไม่จำเป็นต้องติดพัดลมระบายอากาศดูดออกก็ได้นะครับ เราใช้เป็นพัดลมไอเย็นเป่าลมเย็นเข้ามาในพื้นที่เลยครับ เพื่อความประหยัดงบประมาณของเรา เป็นการเอาเป่าลมเย็นไล่ลมร้อนออกจากพื้นที่ไปครับ ข้อที่2ครับ จากนั้นเราต้องทำให้อากาศไหลเวียน เมื่อเราดูดความร้อนออกไปทิ้งแล้ว เราควรจะทำให้อากาศไหลเวียน เช่น เราใช้พัดลมยักษ์ตัวนี้ เป็นตัวกระจายลม พัดลมยักษ์ตัวหนึ่งก็เป่าลมได้อยู่ประมาณ 30 เมตร คูณ 30 เมตร ก็จะทำหน้าที่ให้ลมนั้นเกิดการเคลื่อนตัวอยู่ในพื้นที่ของเรา เช่น อันนี้เป็นตลาด พื้นที่มันใหญ่ การเคลื่อนตัวของอากาศนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากเลย จึงจำเป็นต้องใช้พัดลมยักษ์ ต่อมาครับ อันที่3เราใช้พัดลมไอเย็น EVAP เครื่องลูกเต๋านี่นะครับ เราเติมลมเย็นไล่ลมร้อน อันนี้เป็นการเติมอากาศเข้าโรงงานหรือเข้าโกดังตลาดของเรา ที่เห็นนี่จะเป็นพัดลมไอเย็นนะครับ เราไม่อยากจะเติมลมร้อนเข้าไป จริงๆแล้วใช้พัดลมระบายอากาศเติมเข้าก็ได้ แต่มันก็จะเป็นลมร้อน เราจึงเปลี่ยนลมร้อนให้กลายเป็นลมเย็นด้วยตัวระบบไอเย็นพัดลมไอน้ำไอเย็น EVAP นี้ เป่าลมเย็นให้กับลูกค้า อันนี้ใช้งบประมาณค่อนข้างมากนะครับ เนื่องจากว่าตัว EVAP ลูกเต๋าแบบนี้มันจะราคาแพงหน่อยและมีท่อลมด้วยนะครับ แต่เราจำเป็นต้องใช้เพื่อการบริการลูกค้าให้ลมกับอากาศร้อนถูกถ่ายและถูกผลักดันด้วยตัวระบบพัดลมไอเย็นตัวนี้ ตรงจุดที่ลูกค้านั่งรับประทานอาหารเนี่ยครับ เราก็จะเติมลมเย็นเข้ามาทางนี้นะครับ หลายๆเครื่องรอบๆตลาดเพื่อให้อากาศเนี่ยจากภายนอกเนี่ยเติมเข้ามาทันในพื้นที่ที่พัดลมระบายอากาศบนหลังคานั้นดูดออกไป ความเย็นลูกค้าก็จะได้เต็มๆเลยนะครับเนี่ยจุดนี้ลูกค้าก็นั่งรับประทานอาหารไปอากาศก็จะไม่ร้อนครับ ในทางธุรกิจเราก็ไม่ต้องเสียค่าไฟค่าแอร์แพงๆครับ อันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาอากาศร้อนในพื้นที่ที่ ไม่สามารถติดแอร์ได้ เนี่ยนะครับเลือกเอาเลยครับจะติดตรงไหนที่สามารถเป่า